สวัสดีครับ ผม Sorrow Candy นะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอตีความเกม Seen นะ ซึ่งด้วยความที่เกมมันไม่ค่อยจะดังเนี่ย ผมก็ไปหาการตีความของคนอื่นไม่ได้เลย เห็นแต่ gameplay นะ ผมก็เลยตัดสินใจวิเคราะห์ด้วยตัวเองเลยละกัน และด้วยความที่ผมตีความด้วยตัวเองเนี่ย ถ้ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคนอื่น หรืออาจจะข้ามไปในหลาย ๆ ส่วน คือถ้าใครมีความเห็นที่แตกต่างออกไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ โดยผมคิดว่าตลอดระยะเวลาที่เราเล่นมานะ คือเราเล่นอยู่ในจิตใจของเด็กคนหนึ่งที่มีสภาวะซึมเศร้าหดหู่หรืออะไรก็ตาม โดยตลอดระหว่างทางเกมจะให้เราเก็บแสงแห่งความหวังและหลีกเลี่ยงแสงสีแดงที่เป็นแสงแห่งความผิดหวัง ซึ่งตรงนี้แมสเซจมันก็ตรงๆนะ ก็คือการไล่ตามความหวัง และหลีกเลี่ยงความผิดหวัง ซึ่งสีของลูกบอลก็น่าจะเป็นตัวแทนของสองอย่างนี้นะ เพราะแสงสีแดงจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อเราอยู่ในสถานที่แย่ๆนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเก็บความหวังไปเยอะๆแล้วมันจะส่งผลอะไรต่อเกมหรือเปล่า ส่วนตัวละครหลักของเราก็น่าจะเป็นเด็กที่มีปมหรืออาจจะเป็นเด็กกำพร้า เพราะดูจากฉากนี้ที่ทุกคนกินไอติมกันอย่างอร่อยๆ แต่เขากลับมีเงินไม่พอที่จะซื้อไอติมกินแถมถูกปฏิบัติอย่างไม่ใยดี การเดินทางที่ยากลำบากของเกมนี้ก็อาจจะเปรียบเสมือนจิตใจของเด็กคนนี้ ที่ต้องฝ่าฟันกับสิ่งต่างๆ เพื่อแสวงหาความสุขและแสงสว่างของตนเอง การที่เราต้องปิดหูก็คือแมสเซจตรงๆเกี่ยวกับเสียงคนรอบข้างที่ประณาม หรือรังเกียจเด็กคนนี้ ส่วนฉากนี้ผมคิดว่าเป็นเส้นทางสู่แสงสว่างของเด็กคนนี้ที่เขาฝันถึงนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตกมาสู่โลกแห่งความจริงที่เขาต้องเผชิญอีกครั้ง ส่วนนกนี่หมายความว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย ส่วนฉากนี้ผมว่าน่าจะเป็นฉากที่บอกใบ้เรื่องราวของตัวละครหลักว่าเขาพบเจออะไรมาบ้าง มันเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ใช่ที่มาที่ไปของเขานะ แต่เป็นเรื่องที่เขาพบเจอกับการเป็นเด็กกำพร้าและความเน่าเฟะของสังคมมากกว่า ส่วนแมวของเกมนี้น่าจะเป็นแมวจรจัดที่อยู่กับพระเอกมาตลอด และเป็นความหวังหลักของเขา จะเห็นได้ว่าจากที่เราพบกับเขาครั้งแรก เราพบแสงแห่งความหวังของเขา โดยเมื่อเราดูดความหวังจากเขามาตอนที่เราพบอีกรอบตอนเขาถูกขัง และหลังจากเปิดไฟฟ้าได้ เราจะได้เห็นกรงที่มีสีแดงที่เต็มไปด้วยความผิดหวังอยู่ในนั้น ซึ่งแมวตัวนี้ครับก็ได้ช่วยเหลือและนำทางเราจนสุดท้ายเขาก็กลายเป็นแสงแห่งความหวังให้แก่เรา ซึ่งฉากสุดท้ายก็จะได้เห็นนอน <laughs> และเราครับโดนทำร้ายจากคนคนหนึ่งโดยที่แค่อยากได้รูปเราไปลงโซเชียล ซึ่งน่าจะทำไปเพื่อโปรโมตตัวเองหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งฉากนี้นะครับผมเลือกที่จะไม่ทำร้ายคนคนนั้น และปล่อยให้คนคนนั้นหนีไปได้ ซึ่งพอผมลองเล่นอีกทีเนี่ย แล้วลองกดเพื่อทำร้ายเขา แต่เราก็ไม่แทงเขาอยู่ดี แล้วก็จบเหมือนเดิมเลย ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าจะให้เราเลือกทำไม โดยเกมก็จบอยู่ในภาพที่เรายืนกำมีดและแมวที่นอนสะบักสะบอมอยู่ตรงนั้น แล้วก็สุดท้ายมีสิ่งเดียวที่ผมยังไม่เข้าใจในเกมนี้ก็คือแสงสีม่วงเนี่ยแหละ ถ้าใครเข้าใจหรือมีข้อสันนิษฐานอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ โดยสุดท้ายแล้วเกมก็น่าจะมีการทำต่อแน่ๆ ซึ่งผมจะติดตามต่อไปว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ